สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านครับ คลิปเช้านี้นะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับการ รีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเช้านี้เป็นอีกเช้าวันหนึ่งนะครับผม อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับเช้านี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับผมวัน ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับผม 14 เดือนกันยายน 2568 นะครับ 7 นาฬิกาครับอีก 40 นาทีนะครับที่ร้านพิเนตรนะครับเช้านี้ผมมีในส่วนของดอกลำโพงนะครับผมเป็นดอกลำโพง Monster นะครับอันนี้ Monster 18125 นะครับก็ถือว่าเป็นดอก ยอดนิยมนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจดอกแดงนะครับหรือว่าดอกแดงเรียกสั้นๆนะครับเป็นดอกที่อยู่ในตู้อเมเจอร์นะครับ ดอก sub bass ตู้ sub bass อเมเจอร์นะครับตัวนี้ เป็นดอก 18 นิ้วไว้5นะครับ กำลังวัตต์จะอยู่ที่ 1,800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ สนใจนะครับหรือว่ายังมองหา ดอก sub bass ที่แรงๆอีกแบรนด์หนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นงาน แบรนด์ของอเมเจอร์นะครับหรือว่าเฮียซงทาง ประทายนะครับผมก็ถือว่าเป็นดอกยอดนิยมนะครับอีกแบรนด์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่ๆเคยใช้แล้วรู้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเสียงดีมากนะครับเป็นดอก 18 นิ้วไว้5นะครับตัวนี้โครงหล่อนะครับโครงสีแดงนะครับผมมีเข้ามาอยู่48 ดอกนะครับตัวนี้ดอกสวยๆเดิมๆนะครับมาเลือกชมได้นะครับมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจตัวนี้ทางร้านนะครับ ขายในราคาที่ดอกละ 4,000 กับอีก 500 บาทนะครับผมราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับ 4,000 กับอีก 500 บาทต่อดอกนะครับผมเป็นดอก Monster นะครับ18125นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับเบอร์โทรก็ด้านหน้าเลยนะครับผม 095-224-6497 ครับแล้วก็ 087-421-7464 ครับสวยๆนะครับผมดอกแดงนะครับเช้าวันอาทิตย์นะครับผมตัวนี้ สวยงามมากนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะให้ชมหน้าดอกนะครับหน้าดอกเป็นตัวอย่าง นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตบังกล้องนะครับ สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะ นี่ หน้าดอกเดิมๆนะครับเดิมทุกดอกนะผมตัวนี้เดิมทุกดอกนะครับ หรือว่าท่านที่สนใจนะครับเอาไว้ไปเปิดใน ตู้ sub bass นะครับใครที่มีตู้เปล่าอยู่แล้วนะครับใครที่มีตู้เปล่าอยู่แล้วก็ อยากฟังน้ำเสียงของ Monster นะครับไว้5นะครับตัวนี้ ย้ำว่าเป็นไว้5,800 วัตต์ที่8โอห์มนะครับ ตัวนี้แรงๆเลยทีเดียวนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 4,500 บาทต่อดอกนะครับผม 4,500 บาทต่อดอกนะครับ ดอกสวยๆนะครับผม ในส่วนของตู้นะครับผมตู้ sub bass เนี่ยผมที่ผมถอดออกนะครับจะเป็นตู้ sub bass ตัวนี้นะครับ ตู้สูตรเทอร์โบนะครับผมตัวนี้เทอร์โบตะแกรงปั๊มนะครับผมตะแกรงปั๊มโรงงานตัวนี้48ใบนะครับ หูจับจะเป็นหูจับพลาสติกแข็งนะครับตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ตู้เปล่านะครับ 2,200 บาทนะครับสูตรเทอร์โบครับแวะเข้ามาชมได้นะครับขนาดก็อยู่ที่56นะครับกว้าง56สูง80ลึก80นะครับผม56 57บวกลบนิดหน่อยนะครับตัวนี้ขอบเหล็กนะครับ แต่ความกว้างความสูง80เซนติเมตรนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหาตู้มือ2สูตรเทอร์โบตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือว่าท่านที่อยาก ใส่กับ ดอกแดงก็ได้นะผมใส่เราใส่ใช้ให้ได้นะครับตัวนี้ถ้าใส่เข้ากับดอกแดงนะครับก็ อยู่ประมาณ ใบละ 6,000 กับอีก500 บาทนะครับราคาต่อใบนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของสินค้าที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับเป็น เครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟจะเป็นเครื่องปั่นไฟ 6.5 กิโลวัตต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับใครที่สนใจนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ นี่ใช้งานปกติ ตัวนี้จะเป็นสตาร์ทแบบดึงนะครับตัวนี้ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทใช้งานปกตินะครับใครที่ ต้องการเอาไว้ในส่วนของงานช่างนะครับเอาไว้สำรองไฟนะครับในสวนอุปกรณ์การเกษตรนะครับหรือว่างานรถแห่มินิเล็กๆนะครับงานกองยาวตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับตัว 6.5 กิโลวัตต์นะครับตัวนี้น่าจะ ตัวนี้นะ Power Max น่าจะเป็นตัว 6.5 กิโลวัตต์ใครที่ยังมองหาอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับซีรีส์นี้เลยนะครับ TGG 8000K นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเบนซินนะครับตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ครบนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับผมมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะ หยิบยกนะครับมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับในส่วนของตู้นะครับผม ตู้จะมีในส่วนของออเดอร์9นะครับตัวนี้ใบละ 1,700 บาทนะครับสำหรับออเดอร์9มีอยู่2ใบนะครับ ดอกแดงนะครับที่ผมตัวที่ผมรีวิวไปจะเป็น ถ้าตาม สูตรของเขานะครับจะใส่ตัวนี้นะครับตู้ sub bass ตัวนี้นะครับเป็นตู้อเมเจอร์นะครับนี่ ถ้าออกจากโรงงานแท้เลยนะครับถ้าออกจากโรงงานก็จะไปใส่ตู้ตัวนี้นะครับเป็นตู้อเมเจอร์นะครับ ตัวนี้ ตู้อเมเจอร์ด้านหลัง ตัวนี้เลยนะครับผม จะเป็นสูตรน่าจะเป็นสูตรเอ็มฮอนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ เป็นแบรนด์ของทางเฮียสงเองนะครับผมท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับสินค้ามือสองก็พอมีให้กับพี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ rack นะครับ rack ตู้ มอนิเตอร์15นิ้วนะครับตัวนี้ 1,500 บาทต่อใบนะครับอันนี้ 1,500 บาทต่อใบนะครับ rack ไฟ beam ก็มีนะครับตัวนี้จะมีล้อด้วยนะครับ rack ไฟ beam นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว rack ใส่ วอเทค 3600 RMS นะครับตัวนี้ 2,500 บาทนะครับ ส่วน rack ตัวนี้น่าจะ 10U นะครับตัวนี้ rack compact 10U ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ส่วน rack ตัว 3U ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ 3U ลึก 19 ก็จะเหลือตัว 3U ลึก 25 นะครับตัวล่างนะครับ 25 ตัวกลางก็ น่าจะประมาณ 25 นะครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ค่าโอนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจัดส่งแพ็คส่งวันนี้นะครับแล้วจะเป็น rack ไฟพานะครับตัวสีน้ำเงินนะครับ rack ไฟพาพร้อมล้อนะครับตัวนี้น่าจะ8หลุมนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับหรือว่าจัดส่งนะครับ inbox ได้นะครับอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับสำหรับ rack ไฟพา8หลุมนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวโชว์นะครับตัวนี้ที่ผมใส่ดอกแดงไว้นะครับมีอยู่8ใบนะครับใครที่อยากฟังน้ำเสียงแวะเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้ใส่ โชว์หน้าร้านให้ลูกค้าดูนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับผมก็ ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่สนใจสินค้าที่ผมรีวิวไปนะครับหรือว่าไม่ทันนะครับก็แคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะครับผมที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับแคป add ไลน์ก็เบอร์ผมนะครับ087-421-7464ครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับช่องทาง Facebook พิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตออดิโอครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอก็ ย้ายออกมาด้านนอกนะครับผมออกมาด้านนอกแล้วนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็ แวะเข้ามาเลือกชมได้ครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ